นางเอกคนนี้กลับมาแล้วค่ะ ล่าสุดนางเอกคนนี้กลับมารับงานภาพยนตร์จะเป็นใครมาติดตามกันค่ะ หายหน้าไปนานเลยนะคะสำหรับซุปตาระดับตัวแม่ของเมืองไทยบ้านเรา ก็คือชมพู่อารยาค่ะ เจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าของเมืองเราสำหรับชมพู่แล้วเป็นไอดอลในเรื่องของการนำแฟชั่นต่างๆมากมายนะคะ ที่สำคัญค่ะ ครั้งนี้เจ้าตัวเปิดด้วยการที่มารับภาพยนตร์เรื่องนี้หลายคนก็ติดตามแล้วค่ะ ว่าจะได้เห็นแม่ชมในบทบาทไหน ที่สำคัญเรื่องนี้น่าติดตามมากๆ เพราะว่าพระเอกที่จะมาคู่กันไม่ใช่ใครค่ะ พระเอกสุดหล่อซันนี่สุวรรณเมธานนท์ ซึ่งเล่นภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love ที่เพิ่งจะบวงสรวงไปหมาดๆเลยค่ะ ชมพู่เปิดใจนะคะว่าการกลับมาในรอบ 3 ปีเนี่ยคล้ายกับเป็นการเริ่มใหม่นะ เหมือนแบบว่า feel เนี่ยมันต้องกลับมาเริ่มใหม่ ส่วนตัวมองว่ากลับมาก็ดีนะ ชมว่าเหมือนมันโล่งเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานมานาน นักข่าวถามต่อว่าแต่ก็มีงานประปรายนะ เธอก็ตอบก็มีบ้าง ก็แบบลงตัวด้วยเรื่องของบท แล้วก็ timing คือที่จริงเนี่ยคุยกันตั้งแต่ตอนท้อง คุยกันว่าถ่ายไม่ได้หรอกตอนนี้ และตอนนี้เขาก็มีเวลาพัฒนาต่อเหมือนกัน ชมพู่ยังบอกต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า 100% ไหมรู้สึกว่ายังไม่ได้เต็มร้อยนะ แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ เราเชื่อว่ายังไงฝีมือของคุณแม่เองเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน เป็นกำลังใจให้ค่ะ